หญิงสาวมักจะเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากออฟฟิศทุกวัน แต่เธอไม่ได้ทำงานล่วงเวลา หลังจากที่เพื่อนร่วมงานทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้ว เธอจะค่อยๆ แอบเข้าไปในห้องเก็บของของบริษัทอย่างเงียบเชียบ ปูที่นอนชั่วคราวแล้วหลับไป ในตอนเช้าเธอจะแกล้งทำเป็นคนแรกที่มาถึงที่ทำงาน จึงไม่มีใครในบริษัทล่วงรู้ความลับของเธอเลย อย่างไรก็ตาม มีคืนหนึ่งเจ้านายไม่ได้ออกจากออฟฟิศตรงเวลา ตามปกติแล้วหญิงสาวง่วงจนแทบจะลืมตาไม่ขึ้น แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องฝืนตัวเองให้ตื่นอยู่ตลอด ในที่สุดหลังจากเจ้านายกลับไป เธอรีบวิ่งเข้าไปในห้องเก็บของ และล้มตัวลงบนพื้น สิ่งที่เธอไม่รู้คือเจ้านายกำลังทุกข์ทรมานจากอาการนอนไม่หลับ คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เขาตัดสินใจกลับมาที่ออฟฟิศและพบเธอโดยบังเอิญ ด้วยความตกใจ หญิงสาวสะดุ้งลุกขึ้นจากพื้น เมื่อเจ้านายรู้ว่าเธอไม่มีที่ไป เขาจึงอนุญาตให้เธอพักอยู่ในออฟฟิศเป็นการชั่วคราวด้วยความเมตตา วันหนึ่ง ขณะที่กำลังไปทำธุระให้บริษัท หญิงสาวติดอยู่ท่ามกลางพายุฝนที่ตกหนัก เธอวิ่งกลับมาที่ออฟฟิศในสภาพเปียกโชก และพบว่าไฟดับ เมื่อเห็นสภาพที่น่าสงสารของเธอ เจ้านายจึงชวนเธอไปที่บ้านเพื่ออาบน้ำอุ่น หลังจากนั้นด้วยความต้องการที่จะตอบแทนความใจดีของเขา หญิงสาวจึงตัดสินใจทำมื้อดึกให้เขา ในตอนนั้นเจ้านายยังคงนอนตาค้างอย่างทรมานด้วยอาการนอนไม่หลับตามปกติ ขณะที่หญิงสาวทำอาหาร เธอก็ฮัมเพลงเบาๆไปด้วย เจ้านายค่อยๆ หลับไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เจ้านายคาดเดาว่าเสียงจากการทำอาหารอาจช่วยรักษาอาการนอนไม่หลับของเขาได้ เขาจึงจ้างแม่บ้านมาเตรียมมื้อดึกให้เขาทุกเย็น แต่ไม่ว่าแม่บ้านจะทำอาหารมากแค่ไหน เจ้านายก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี จากนั้นเขาจึงขอให้แม่บ้านร้องเพลงขณะทำอาหาร ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงตื่นเต็มตา เมื่อไม่สามารถทนต่อความต้องการที่ไร้เหตุผลเช่นนี้ได้ แม่บ้านจึงลาออกทันที ด้วยความหงุดหงิดและเหนื่อยล้า เจ้านายกลับมาที่ออฟฟิศและพบว่าหญิงสาวกำลังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างมีความสุข เธอชวนเขามากินด้วยกันอย่างอบอุ่น แต่เขาได้แต่ส่ายหน้าอย่างหมดเรี่ยวแรง เจ้านายล้มตัวลงบนโซฟา และหลังจากได้ยินเธอร้องเพลง ภายในไม่กี่นาทีเขาก็หลับสนิทในตอนนั้นเอง เขามั่นใจว่ามีเพียงผู้หญิงคนนี้เท่านั้นที่จะช่วยเขาจากอาการนอนไม่หลับได้ เขาจึงย้ายกระเป๋าเดินทางของเธอเข้าไปในบ้านของเขา และบอกกับเธอว่าตราบเท่าที่เธอทำมื้อดึกให้เขาทุกวัน เธอจะสามารถอยู่ที่นั่นได้โดยไม่ต้องเสียค่าเช่า หญิงสาวตอบตกลงอย่างมีความสุข เจ้านายคิดว่าในที่สุดเขาก็จะสามารถนอนหลับได้สนิท แต่ที่น่าแปลกใจคือเขายังคงนอนไม่หลับ เมื่อเขาผลักประตูเปิดออกเขาพบว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำอาหารเลย เธอสั่งอาหารเดลิเวอรี่จำนวนมากมาแทน ด้วยความโมโห เจ้านายจึงสั่งให้เธอทำอาหารด้วยตัวเอง เธอทำตามที่สั่ง แต่เจ้านายก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะง่วงนอน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่เจ้านายกำลังทำงานอยู่ในห้องทำงาน เสียงทำอาหารแว่วมาจากในห้องครัว พร้อมกับเสียงฮัมเพลงอันอ่อนโยนของผู้หญิงคนนั้น ความง่วงที่แสนคุ้นเคยก็ถาโถมเข้าใส่เขาอีกครั้ง ตอนนั้นเองที่เขาตระหนักว่ามันคือการผสมผสานระหว่างเสียงทำอาหารและเสียงร้องเพลง ที่ช่วยรักษาอาการนอนไม่หลับของเขาได้อย่างแท้จริง คืนนั้นในที่สุดเขาก็นอนหลับอย่างมีความสุข แล้วคุณล่ะ รับมือกับอาการนอนไม่หลับอย่างไร